อันนี้คือ คือ
หมูสะเต๊ะแฮมเบอร์เกอร์นี่ไงแฮมเบอร์เกอร์หมูสะเต๊ะอยู่ข้างใน
ไหนดูสิ อืม สูตรของใครเนี่ย สูตรเดฟเอง ไม่ต้องไปแมคโดนัลล์ใช่ไหม
ไหนน่าจะถ่ายวิธีทำก่อนนะตอนแรก
หมดแล้ว
อืม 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 อืม
เดี๋ยว อร่อยไหม
อืม
อ่าทำไง อ๋อไม่มีแล้วอ่าวิธีกินหมูสะเต๊ะก็ได้อ่ะวิธีกินทำไง อ๋อแล้วไม่จิ้มเหรอ
นี่คืออะไร
น้ำผักชี
น้ำอะไรนะ
น้ำผักชี
ไหนผักชีไม่เห็นมีผักชีสักอันเลย
ก็แตงกวากลายเป็นผักชี
บ้าเขาเรียกอะไร เรียกอุจาด
น้ำ พุทรา
อาจาด <laughs> เรียกอาจาด
น้ำหอมน้ำ
อุจาดเนี่ยมันตลกแล้ว
เผ็ดมาก น้องก็มีพริกเยอะเลย
ดูสิ โอ้ยไม่เผ็ดหรอกพริก
ไม่เผ็ดก็ลองชิมดูสิ จริงไหม เลโก้จึงเฟย อืมอืม น่าอร่อยนะ
อย่ากินผิดแล้วหยิบขึ้นมากิน เดี๋ยวมือขวาหยิบเลโก้ขึ้นมากิน
ฟันหักเลย
อืม เอาเข้าปากเร็วเข้าปาก
อ้ำเร็ว เฮ้ยระวังไม้แหลมพอแล้ว สโลว์เหรอ
ภาพสโลว์ตึ๊ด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 เฮ้ย slow slow slow
slow slow
เร็วภาพเร็ว
ภาพเร็วภาพเร็วภาพเร็วเร็วเร็ว
เอาเร็ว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  โอ้โหเอาภาพ slow
slow slow
เร็ว
ภาพเร็วภาพเร็ว
ภาพปกติภาพปกติ
ภาพปกติ
ภาพ slow
slow slow
ภาพ slow
slow
ภาพหยุดภาพหยุด
ภาพหยุดภาพนิ่ง
เดินต่อเร็ว
เออมันต้องใช้ภาพแบบอะไรเลยเนี่ย
โอ้ยไม่อุ๋ยไม่มาดูเขาทำแฮมเบอร์เกอร์ สเต็ก แฮมเบอร์เกอร์เขาขนมปังมาประกบแล้ว
เอานี่มาแล้วก็
เขาบอกไม่ต้องไปแมคโดนัลล์แล้ว
ทาไอ้มายองเนสมายองเนส
เดฟไม่ต้อง
แล้วก็ใส่ผักเอานี่ผักมาใส่แล้วก็ประกบ
โอเค
ผักชี
ละเอียดมากเลย
ก็อยากกินเลย
อะไร
เจ็บนิ้ว